สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับ KJ ปลื้ม กันอีกแล้วนะคะ เราจะมาทำคลิป reaction กันนะคะ ของปลื้มที่ได้มาเห็นผลงานของทุกคนเนี่ย กิจกรรมปีที่แล้ว KJ Inktober 2019 มีคนร่วมเล่นด้วย 30 คนค่ะ ซึ่งถ้าปลื้มขาดใครไปคนนึงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็ถ้าปลื้มใช้คำพูดที่แบบแปลกประหลาดหน่อยก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบนึงนะคะ ไม่ค่อยเชี่ยวชาญภาษาไทยสักเท่าไหร่แต่ก็พยายามพูดอยู่ว่าพูดมาก คือปลื้มจะตั้งโจทย์ของแต่ละวันเนี่ยที่แตกต่างกันไป ซึ่งแต่ละโจทย์เนี่ยก็จะน่าจะยาก <laughs> อุปกรณ์หลักของเราเนี่ยก็คือใช้หมึกเป็นหลักนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าคลิปเนี่ยเป็นคลิปเหมือนอวยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ปลื้มขอบอกไว้ก่อน ศิลปะมันไม่มีถูกผิด สิ่งที่ปลื้มพูดไปมันคือ 1กำลังใจ 2 เป็น positivity ที่ให้กับคนที่เขากล้าที่จะมาร่วมกิจกรรมเนี่ย ความคิดลบๆเนี่ยปลื้มขอเอาออกไปเลย เพราะว่าเข้าใจไหมคือเราต้องการ positivity หรือว่าความคิดแง่บวกในคลิปนี้นะทุกคน งั้นเรามาลุยกันค่ะ คนแรก จากใน IG นะคะ jbz.x76r ซึ่งเขามีภาพวาดเนี่ย 5 ภาพ โอ้ ตอนแรกปลื้มเห็นแล้วแบบเขาใช้ปากกาล้วนทุกคนไม่มีดินสอล่างเลย อย่างเท่คือแต่ละภาพของเขามันจะเป็นแบบสไตล์ที่แบบว่าเน้นตัดขอบ ตัวที่ปลื้มชอบเนี่ยปลื้มชอบไอตัว pineapple อะที่มันแบบ <laughs> มันเหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นชุดเกราะไอ pineapple อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยแล้วก็มังกรก็น่ารักมากโอเคงั้นเราไปดูคนต่อไปค่ะ ฟาเรนไทน์จาก IG นะคะ 3 ภาพ โอ้มาด้วยสีสันนะทุกคน คือสไตล์ของน้องเขาเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบว่า semi real ก็คือจะผสมผสานของแนวการ์ตูนแล้วก็แนวเสมือนจริงนะ ถ้าทุกคนสังเกตอย่างเช่นตรงจมูกตรงตาอย่างเงี้ย ชอบการลงสีมาก Miss Fortune ปื้มชอบภาพ pineapple แล้วปื้มไม่รู้เป็นอะไรกับ pineapple คือแบบเซ็กซี่มากปื้มชอบร่างกายของ <laughs> นางอะแล้วก็ตัว dragon น่ารักมากโอเคต่อไปนะคะ อันนี้ปื้มไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าจีนนะคะ IG ตามนี้เลยค่ะ ปื้มบอกมาเลยสิ่งแรกที่เข้ามาในหัวปื้มเนี่ยชิปกับเดลเป็นสองพี่น้องอาบน้ำในคลองหรือเปล่าวะจำ <laughs> เนื้อเพลงไม่ได้ข้าวผัดสับปะรดคือปื้มไม่รู้เป็นอะไรกับสับปะรดอะคือแบบเห็นสับปะรดแล้วคือแบบ yes ใช่เลย ซึ่งลายเส้นของเขาเนี่ย ถ้าเราสังเกตตรงเส้นผมเนี่ยเขาใช้ mark making นะในการขีดเป็นแนวเดียวกัน แล้วก็ทับกันไปทับกันไปเพื่อให้มันมีความเหมือนเขาลงสี แต่มันเป็นการ shading ในอีกรูปแบบหนึ่งต่อไปนะคะ คุณมิ้งนะคะ วาด10ภาพ ซึ่งแต่ละภาพเนี่ยจีบี้ น่ารักอ่ะ คือเป็นสไตล์ที่แบบเป็นสไตล์มุ้งมิ้งสไตล์น้องเขาจริงๆอ่ะชื่อน้องมิ้งแล้วก็มุ้งมิ้งจริงๆอ่ะคือ แล้วก็ <laughs> ที่ชอบที่สุดคือไอ้แมวที่มันแบบ <laughs> เหมือนกันเลย Oh my god <laughs> ต่อไปนะคะก็คือน้องโคล่าเขาเล่นกิจกรรมปลื้มมาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะคือน้องคนนี้บอกเลยว่าสุดยอดของสุดยอดครบ31วันคือน้องเขาวาดทุกวันน่ะแล้วสไตล์ของน้องเขาก็จะเป็นสไตล์จีบีอ่ะ Oh my god เขาก็จะมีปากกาดำเป็นตัวตัดขอบเลยแล้วก็จะมีแบบพวกน่าจะเป็นปากกาเมจิกของน้องเขาเนี่ยแหละก็คือเอาสีมาเซมมาวาดเพิ่มเป็นองค์ประกอบอื่นๆให้ภาพมันดูแบบเฮ้ยฟรุ้งฟริ้งน่ารักมีชีวิตชีวาขึ้นน่ะน้องสุดยอด <laughs> ขยันขยันกว่าพี่อีกต่อไปนะคะน้องเหลี่ยมน้องเหลี่ยมก็เป็นสุดยอดคนหนึ่งน้องเขาเนี่ยได้วาด28หรือ29ภาพนะน่าจะ29นะตั้งแต่รู้จักน้องเขาปื้มได้เห็น anatomy ของน้องเขาจนมาถึงกิจกรรม Inktober เนี่ยปื้มได้เห็นความพัฒนาของน้องเขาจริงๆเรื่อง anatomy เพราะว่าแต่ละภาพแต่ละโจทย์เนี่ยน้องเขาพยายามประยุกต์ให้มาเกี่ยวข้องกับคนซึ่งมันจะต้องวาดเกี่ยวกับพวกคนเราเนี่ยเยอะมากดังนั้นปื้มก็แบบน้องเอ้ยเอาจริงดิ anatomy พัฒนาขึ้นเลยคือแบบสัดส่วนพื้นฐานเนี่ยมันเริ่มเข้าที่แล้วแล้วก็เส้นของน้องเขาเป็นเอกลักษณ์มากต่อไปนะคะคุณลูกแก้วนะคะมี5ภาพแล้วก็แต่ละภาพเนี่ยอีกแล้วเอกลักษณ์เป็น marker หรือเปล่านะเป็นหมึกสีดำแล้วก็มาระบายเป็นพื้นหลังใช้ไอ้พวกปากกาสีเนี่ยปากกาหมึกในการขีดเขาเรียกว่า mark making อีกแล้วก็คือการใช้เส้นในการทำเครื่องหมายเราสามารถใช้ไอ้ตัวเส้นพวกเนี้ยในการทำ shading เป็นเงาทำให้เหมือนว่าเราลงสีได้แต่มันจะมี texture หรือว่ามีความแบบว่าพื้นผิวที่ไม่เรียบมันเป็นสไตล์ที่ไม่ค่อยได้เห็นคนไทยได้ใช้กันอันนี้บอกตามตรงและชอบการแบบว่าใช้สีว่าแดงดำขาวมันเป็นเดือนปล่อยผีด้วยไงแล้วมันแบบมันลิงก์ไปหาความน่ากลัวความ horror แล้วก็อยู่ในธีมของโจทย์แต่ละวันที่ปื้มได้ตั้งไว้เก่งมากแต่ละคนต่อไปนะคะคุณแซมโอ้รวมแล้ว22ภาพนะแต่ละภาพคือแบบว่ามีทั้งลงสีแล้วก็ขาวดำจะเน้นการ outline ก็คือการตัดขอบมากสไตล์ก็จะเป็นแบบว่าสไตล์อนิเมะไปทางแนวญี่ปุ่นลายเส้นเป็นเอกลักษณ์มากดวงตาเนี่ยแค่ปื้มดูตาปื้มบอกเลยปื้มชี้ได้เลยว่าอันเนี้ยคุณแซมเป็นคนวาดมีความ creative แล้วก็จะเน้นวาดตัวละครต่อไปนะคะคุณแป้งนะคะทำ3ภาพแต่3ภาพเนี่ยคือแบบ <laughs> ฟรุ้งฟริ้งมากเลย Miss Fortune โปรยปลายแห่งความฟรุ้งฟริ้ง glitter แล้วก็มังกรน่ารักมากความมืดก็ควรเป็นอะไรที่น่ากลัวแต่อันนี้ฟรุ้งฟริ้งน่ารักมากเลย <laughs> เขาบอกเลยนะว่าเขาเป็นคนว่าวาดภาพบนเล็บอะไรเงี้ยดังนั้นสไตล์ของเขาที่แบบว่าวาดบนเล็บไอ้พวกวาดอะไรที่มันน่ารักน่ารักเนี่ยน่าจะลงมาในกระดาษนี้ด้วยคือแรงบันดาลใจของเขาแล้วก็ความที่แบบว่าความเคยชินอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะใส่เข้ามาในกระดาษนี่คือสุดยอดคนนี้วาดบนเล็บก็ได้วาดบนกระดาษก็ได้ <laughs> เก่งมาก ต่อไปค่ะ สุดยอดอีกคนนึงก็คือคนเนี่ยเขาไม่ใช่สายศิลปะเลย เขาทำงานอะไรที่แบบตรงกันข้ามกับศิลปะมากทุกคน คุณหินเขาเน้นในการตัดเส้นมากเพราะว่าสีน่าจะไม่ได้อยู่กับเขาแหละ น่าจะอยู่กับน้องสาวของเขา เขาก็เลยไม่ได้ลงสีเนาะ ก็เลยตัดเส้นไว้ก่อน แต่เท่าที่ปื้มดูเนี่ยก็คือมีความครีเอทีฟในตัวมาก ไอเช่นไอคำว่าคริสตัลเนี่ยคือปื้มหมายถึงเพชรเว้ย แต่มันเป็นภาษาอังกฤษไง แล้วคือในของประเทศไทยอ่ะมันมีขวดน้ำที่ชื่อแบรนด์ว่าคริสตัล มันก็วาดขวดน้ำไอเราก็แบบ อย่าเล่นมุกนี้กับฉันเลย ต่อไปเป็นคนที่มีประสบการณ์พี่ไม่ดุหนูนะ โอเค พี่คนนี้นะคะเขาชื่อว่าพี่ตินะคะคุณติเนี่ยเป็นคนวาดสไตล์ลายไทยแล้วเป็นเกียรติมากที่ได้เขามาร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ได้ใส่ลายเส้นของเขาเนี่ยเข้ามาในการวาดกิจกรรม Inktober ของปื้มด้วย แต่ละภาพของเขาเนี่ยจะวาดเป็นอนิเมะก็ได้จะวาดแบบสไตล์ลายไทยอย่างเงี้ยคือเหมือนเป็นหมอผีอ่ะน่าจะหมอผีเป็นจอมขมังเวทอะไรสไตล์ไทยสักอย่างหนึ่งอะคือแบบปื้มดูแล้วรู้สึกขลัง <laughs> ขลังเขาเลยถูกไหมรู้สึกว่าชอบสไตล์นี้มากแล้วก็เนี่ย blood จะเป็นเหมือนเด็กทารกแล้วก็แบบมีรอยยิ้มเลือดเป็นสีเขียวคล้ายๆโจ๊กเกอร์เลยเนาะทำให้รู้สึกเหมือนโจ๊กเกอร์ dragon อีกคนนี้ก็อีกคนนึงนะที่กวนนะ dragon ซึ่งหมายถึงว่ามังกรนะก็เอาชื่อ dragon ตัวละครจากวันพีซมาวาด <laughs> ต่อไปนะคะ คุณบอลนะคะเป็นคนหนึ่งที่ crazy เรื่องโจโจ้มาก ดังนั้นเขาเลยเอาความโจโจ้เนี่ยมา adapt กับการวาดสไตล์ของเขานะคะ ดูแล้วที่บ้านมีปากกาเมจิกเยอะใช่ไหม <laughs> แบ่งไหมพี่หน่อย คือแต่ละภาพของเขาเนี่ยเขาใช้ปากกาเมจิกในการระบายสีนะคะ แล้วก็จะเน้นขอบสีดำเป็นหลัก จะมีความ comic ด้วย ความวาด comic สูง และมีการใช้สีไม้ประกอบด้วยเช่นกันแหมคนนี้สุดยอด ต่อไปนะคะก็คือคุณมิวนะคะ วาดสีภาพนะคะ <laughs> สะดุดดินสอมาไงดินสอ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหลักๆเราก็เน้นหมึกเป็นหลักนะ แต่ว่าถ้าใช้ดินสอก็ไม่เป็นไร ถือว่าอนุโลมไปนะคะวันนี้ ภาพของเขาเนี่ยเขาก็วาด pineapple game character ปีกมังกร คือสไตล์ของเขาทำให้ปื้มนึกถึงเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น old style อ่ะเป็นของสไตล์ของญี่ปุ่นสมัยก่อนอ่ะปื้มไม่แน่ใจเป็นสไตล์ 60 หรือ 80 century นะปื้มจำไม่ได้ตัวอย่างอยู่นี่นะเอาโจทย์เนี่ยมาสร้างเป็นตัวละคร แต่ว่า peak ตรงวันที่ 3 ก็คือ dragon ก็คือวาดเป็น dragon ไปเลยวาดมังกรสุดยอดโอเคคนต่อไปนะคะ คุณอาร์มนะคะ ซึ่งเขาวาดได้2ภาพนะคะ คุณอาร์มเป็นหนึ่งในคนที่วาดภาพที่มีความเป็นตัวเองสูงก็คือในสไตล์ตัวเองน่ะคือแบบว่าดูก็รู้เลยว่าคนเนี้ยคุณอาร์มเป็นคนวาด ซึ่งภาพของเขานะคะก็จะใช้อีกแล้วการใช้ crossing หรือว่าการใช้เส้นตัดกันนะคะ ในการสร้างเงาสร้าง shading ให้กับตัวละครที่เขาวาด คือแต่ละตัวละครของเขาคือ cute น่ารักมาก แม้จะเป็นวาดผู้ชายแต่ก็แบบยังคงความน่ารักความหล่อแบบโอป้าโอป้า <laughs> แล้วก็จะมีความกลิ่นอายของแบบสไตล์ฝรั่งเข้ามาด้วยคือสุดยอด ต่อไปอีกคนนะคะ คุณริวนะคะเขาเรียกอะไรมีความถนัดในสไตล์ หรือว่าความชอบในสไตล์ furry หรือเปล่าเขาเรียกว่า furry ใช่ไหมปื้มไม่แน่ใจเหมือนกัน ชอบกิจกรรมนี้มากที่แบบหลาย ๆ คนแต่ละสไตล์เนี่ยเขาได้เข้ามาแล้วก็ใช้สไตล์ของตัวเองในการ adapt เข้ากับโจทย์ที่ปื้มให้ในแต่ละวันน่ะคือแบบมันเป็นอะไรที่หายากนะคะบอกตามตรง แล้วก็มีอันนึงที่สะดุดตาก็คือ Monster Hunt น่าจะเป็นเกม character แน่เลย แต่ภาพเนี่ยเขาไม่ได้วาดในสไตล์ furry ของเขานะเขาวาดแบบเป็นผู้ชายจริง ๆ เลย อันนี้ครั้งแรกที่ปื้มเห็นเขาวาดอย่างนี้นะโอ้เซอร์ไพรส์มาก คนต่อไปค่ะ คุณบาสนะคะวาดได้ 6 ภาพแต่ละงานสิ่งแรกที่เขามาให้หัวปื้มเนี่ยก็คือภาพดู clean มาก เหมือนเขาจับปากกาแล้วเขาวาดเลยอะคือมีความมั่นใจสูงมากในการวาด <laughs> แล้วดูปากกาสิปื้มขอซูมเลยปากกาเนี่ยปื้มจำได้ปากกา 5 บาท คือเป็นปากกาที่ legendary เมื่อก่อนปื้มใช้ปากกานี้มากตอนที่อยู่ไทยคือปื้มไม่มีปากกาอื่นเลยตัวเนี้ยเป็นทางออกสุดท้ายของนักวาดที่มีงบน้อย แต่เขาสามารถเอาปากกาตัวเนี่ยที่ราคาเนี่ยนิดเดียวหรือว่าเขาเรียกไงปื้มไม่ค่อยได้เห็นคนเขาใช้กันแล้วไอ้ตัวปากกาเนี่ยจับวุบวาดทันที มีการตัดเส้น มีการลง shading ให้เรียบร้อย แต่ตัวที่ปื้มชอบที่สุดเนี่ยก็คือตัวผู้หญิงนะคะ ผมสั้นเป็น feeling อ่ะปื้มไม่แน่ใจว่าเป็นโจทย์อะไรนะ แต่ว่ามีความน่ากลัว มีการใช้สีแดงและสีน้ำเงิน แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเหมือนเป็นผู้หญิงที่กำลังเจ็บปวด และกับด้านหลังเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเหมือนแบบเป็นใครอะ <laughs> เป็นเหมือนผีด้านหลังอะไรหรือสักอย่างหรือว่าเป็นความโกรธแค้นเป็นนิสัยอีกด้านหนึ่งของน้องเขาหรือเปล่านะ ภาพแต่ละภาพทำให้นึกคิดจริงๆ คนต่อไปนะคะน้องนมใช่ไหมคุณนมวาดสองภาพนะคะ มีคริสตัลแล้วก็เป็น VR So ปลื้มนะคะอ๋อปลื้มเหมือนกัน <laughs> คนละปลื้มนะอันนั้นปลื้มผู้ชายนี่ปลื้มผู้หญิงไงปื้มไม่รู้ว่า VR So เขากำลังทำอะไรอยู่ดังนั้นปื้มควรไปดูคลิปของเขาก่อนที่จะมาดูภาพน้องเขาอีกที มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ social so sick มันอาจจะเป็นภาพที่แบบว่าทำให้เรานึกคิดอะไรสักอย่างอยู่ก็ได้ น้องคนนี้เขาเรียกว่าไงเขาไม่ได้เป็นสายวาดนะ แต่ว่าปื้มชอบที่เขากล้าที่จะมาวาดมาก มันเป็นเหมือนกิจกรรมที่เปิดให้คนเนี่ยกล้าที่จะมาจับปากกามาวาด มาทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด มาดูความขยันของตัวเอง มาดูฝีมือของตัวเองว่าตอนนี้อยู่ระดับไหนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบชอบแม่น้องคนนี้ไปต่อไปนะคะ คือเหนือวาดสามภาพนะคะ มีไอตัว dragon เนี่ยปื้มจำได้อยู่ในเรื่องกอซิล่าอูฟเนี่ยปื้มไม่แน่ใจเป็นเกม character อะไรหรือเปล่านี้ปื้มเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักอยู่ แต่ปื้มไม่รู้จัก แล้วก็มี dark ซึ่งมันเป็นคนที่แบบ dark เป็น boogeyman หรือเปล่านะไม่แน่ใจ คือแต่ละภาพของเขามันสื่อไปได้หลายอย่างมาก ซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่ดีมันทำให้คนที่ดูแล้วนึกคิดว่าเอ้ยมันคือตัวอะไรกันแน่ ต่อไปนะคะ คุณตรง 5 ภาพแต่ละภาพของน้องเขาคือ อันนี้ปื้มบอกเลยสุดๆของการใช้ cross marking ก็คือการวาดแบบว่าเส้นทับอย่างเงี้ยสร้าง shadow นี้จาก Home Sweet Home แน่เลยปื้มลืมชื่อนาง นางชื่ออะไรนะ ราตรีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ลืมเหมือนกัน เอ้ย มีคริสตัลอีกแล้ว <laughs> เกลียดมุกนี้คริสตัลปื้มพี่ปื้มพี่ปื้มเอาคริสตัลไหมครับคริสตัลเหรอเฮ้ยของแพงอะเอาให้พี่เหรออ่ะเข้าไปเฮ้ยขวดน้ำใช่คริสตัลไง ซึ่งมันเป็น <laughs> หลายมุกที่ปื้มโดนต้มมามากเลย มี Slender Man หรือเปล่านะ แล้วก็มี Pineapple แล้วก็มี Dragon หรือว่า Wing เนี่ยแหละ Creative มาก แล้วก็ชอบการวาดของน้องเขามาก น้องเขานี่สุดยอด ต่อไปนะคะ คุณจินนะคะ วาดสามภาพปื้มชอบอันนี้ของเขามาก ถึงมันจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยมีรายละเอียด แต่ลายเส้นของเขาอ่ะ การใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความอ่อนช้อยในการใช้ปากกาของเขาอ่ะ มันมี movement มันมีความเคลื่อนไหว อย่างเช่นภาพนี้เลย Dragon เนี่ย เห็นลายเส้นที่เขาใช้ไหม เขาไม่ได้แบบว่าเอาเป็นเส้นที่แบบว่ามีไซส์เดียวกันหมด แต่เขาวาดโดยหลายไซส์มากแบบบางไปหนา หนาไปบาง แล้วก็มีจุดสีฟ้าซึ่งมาเป็นจุดตัดของสีดำอีก คือแบบถึงมันจะดู simple แต่มันมี feeling มันมีความรู้สึกที่แบบว่ามันสวยงามอะ game character ไอตัว plant <laughs> ไอตัวอะไร plant ปะทะซอมบี้ใช่ไหม ต่อไปนะคะ อันนี้ปื้มไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่าคุณระมิดานะคะ ซึ่งนี้เขาว่าสอง <laughs> โจทย์แรกอีกแล้ว โจทย์ Pineapple ซึ่งเป็นสับปะรดนะ แล้วใครที่ดูวันพีซสาวกวันพีซต้องรู้ดีนะคะว่าลูฟี่ตัวละครหลักเนี่ยจะชอบเรียกมาโก้ว่าไอหัวสับปะรด <laughs> เพราะมันมีผมเหมือนสับปะรดแล้วเขาเอามาวาดในโจทย์นี้ <laughs> ถ้าใครเป็นสาวกวันพีซก็คือจะฮามากเลย <laughs> แล้วก็ game character ซึ่งมันจะตัดกันมาก 2 ภาพนี้ภาพแรกเนี่ยจะใช้ปากกา marker ในการระบายด้วยนะ แล้วภาพที่ 2 จะเป็นขาวดำโอ้โหหลากหลาย ต่อไปนะคะ คนนี้ปื้มขอยอมรับคนหนึ่งว่าเป็นคนที่ใจกล้ามาก คุณปรอนนะคะ เขาเป็นคนหนึ่งที่วาดแต่ดิจิตอลอย่างเดียว แล้วปื้มก็ดึงให้เขาเนี่ยมาวาดกิจกรรมนี้ เขาไม่หยิบปากกาเธออะปากกาตราม้า <laughs> ปื้มบอกเลยว่าเป็นปากกาหนึ่งที่ลบยากมากไอตัวเนี่ย คือถ้าลงแล้วก็คือลงเลย แล้วเขาเป็นคนถนัดวาดแนวสไตล์อนิเมะสไตล์ญี่ปุ่น มีวาดแบบไปก่อนด้วย <laughs> มีหนมนมมาด้วย <laughs> ซึ่งปื้มชอบสไตล์ของเขามากเลย คือดูก็รู้ว่าคนเนี่ยสไตล์เนี่ยคือปอนแน่เลยคุณปอนวาดอ่ะ นั่นแหละ ถึงเขาไม่ถนัดวาดกระดาษแต่ภาพที่เขาวาดออกมา ไม่มีคำว่าผิดนะ สวยในสไตล์ของเขาทุกภาพ โดยเฉพาะ อันนี้คือรู้จักกันนะเขาน่าจะดูคลิปอยู่ <laughs> ต่อไปนะคะ อันนี้2คนเลยเพราะว่าเขาวาดแค่1ผลงานปื้มเลยเอามารวมมันเดียวกันนะ ข้างหนึ่งก็คือที่วาดมาริโอก็คือเนนนะคะปื้มขอเรียกเขาว่าเนน เพราะว่าเขาให้ปื้มเรียกว่าเนน <laughs> ปื้มก็รู้จักเขาแต่เขาเป็นสายถ่ายรูปมากกว่า แล้วเขาก็ลองมาเล่นกิจกรรมนี้ดูก็คือเป็นลายเส้นที่แบบว่าโอ้โห อย่างเท่อะมาริโอจากการ์ตูนแบบมีความแบบตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยแล้วมาวาดในสไตล์ของเขานี่คือแบบโอ้โหอย่างหล่ออะมีขนตาด้วย แล้วก็อีกคนนึงอันนี้เขาชื่อว่ามนตรี มนตรีเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นสายวาดเลยแล้วเขาก็มาวาดภาพนะคะ ใช้ปากกาเล่มเดียววาดเลยโอ้โหเจ๋งมาก คือเพื่อนบอกเลยถ้าดูตอนกลางคืนคือน่ากลัวนะคะ คือมันเข้ากับธีมที่เขาวาดเพื่อนไม่รู้ว่าเขาวาดเป็นธีมอะไรนะ เป็น dark หรือเปล่าแต่เข้ากับธีมฮาโลวีนมากต่อไปนะคะ คนนี้ชื่อคุณมณีโรจน์ซึ่งถ้าปื้มอ่านผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ คนเนี้ยวาด5ภาพนะคะลายเส้นคือ clean มาก หลายภาพสะดุดตามาก คือแบบว่า โอ้เอาว่ะคนนี้สไตล์ญี่ปุ่น anatomy คือโอ้โหได้สัดส่วน แล้วคือไม่ได้ใช้ดินสอร่าง น่าจะใช้แบบว่าปากกาตัดโดยตรงเลย คือมันดีต่อใจดีต่อใจคนเจ้าแม่งานเหลือเกินไม่รู้จะอธิบายไงมันสวยในสไตล์ของเขาอะคือแบบไปได้ไกล หลายคนไปได้ไกลมาก ต่อไปนะคะ ก็คือวลาลีคนนี้นะคะ ซึ่งเขาน่าจะวาดคริสตัลแน่เลย ก็โอ้โห รู้สึกเจ็บปวดมาก มีคริสตัลแบบแทงตรงเหมือนอก <laughs> คือแบบ คือเขาวาดที่สื่ออารมณ์ได้มากเลยอะคือปื้มดูปื้มรู้สึกเจ็บปวดหัวใจเหลือเกิน แล้วก็อีกคนนะคะก็คือฮิวะกังหรือเปล่านะ อันนี้ชื่อของเขานะ ซึ่งเขาวาดไอตัว pineapple เนี่ยวันแรก แล้วก็มีตัวน็อตอยู่ด้านข้างด้วยเหมือนเป็นหุ่นยนต์เลย หุ่นยนต์ pineapple แน่เลยอะหุ่นยนต์สับปะรด น้องน่ารักมาก คือภาพสองภาพเนี่ยมันตัดอารมณ์กันเลยเว้ย คือภาพนึงเนี่ยเป็นภาพที่แบบว่าดูแล้วรู้สึกแบบปวดใจ รู้สึกอยากจะร้องไห้ มีความโศกเศร้าในภาพอะหรือมีความที่แบบว่าแตกสลายเงี้ยแล้วอีกภาพนึงอะตะมุตะมิ <laughs> ฉันปรับอารมณ์ไม่ทัน ต่อไปน้องชินนะคะวาดตัวสุดท้าย ซึ่งเขาชื่ออะไรอะตัวละครปื้มรู้ว่ามาจากเกม Overwatch รู้มาจากเกม Overwatch เป็นตัวละครที่ใช้ธนู เพราะเขามีไอตัวลูกธนูอยู่ด้านหลังไหล่อยู่ เขาน่าจะมาจากญี่ปุ่น <laughs> เพราะเขามีหนวดเหมือนคนญี่ปุ่น เขาชื่ออะไรอะเวียโซโชกุนไม่อะโชกุนมันเป็นชื่อของยศฮอนโซฮอนโซหรือเปล่าฮอนโซใช่ไหมฮอนโซไม่ใช่ฮอนโซ อ้าว ชื่อของเขาชื่อเขียนว่าฮันโซอยู่ตรงเนี้ยคือแบบคือปื้มนึกว่าเป็นรอยสักไงปื้มไม่ได้สังเกตว่ามันเป็นชื่อ ไอ้หน้าแตก ฮันโซ เฮ้ยใกล้เคียงนะเมื่อกี้ปื้มบอกฮอนโซอายจังเลย ซึ่งฮันโซเนี่ยหล่อมาก คน reaction คือหล่อมากเลยหล่อกว่าในเกมอีกอะใช้ปากกาวาดได้สวยมากน้อง outline texture ในการแบบว่าน้องระบายด้วยสีน้ำเงินเพื่อไม่ให้มันกลมกลืนไปกับผิวไงแล้วก็มีลายอยู่ตรงโบด้วยโบผูกผมอะโบผูกผมใช่ไหมมันคือโบผูกผมใช่ไหมมันเป็นผ้าอะไรสักอย่างนึง เฮ้ยไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่าภาพมันเจ๋งว่ะน้อง เป็นไงบ้างทุกคนกับคลิป reaction ผลงานของทุกคนที่ได้เข้าร่วม KJ Inktober 2019 นะคะ มันทดสอบแล้วว่าทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเองทุกคนมีความเป็นเอกลักษณ์ในภาพที่แบบว่าเราวาดแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย จนปื้มสามารถแยกได้โดยที่ไม่ต้องอ่านชื่อ คือทุกคนที่วาดเนี่ยเจ๋งขนาดไหนวะถามหน่อย คนดูคลิปนี้จนจบเนี่ย ชอบงานคนไหนอ่ะคุณลองไปติดตามงานของเขาดูลองไปดูส่องแอบพองเขาก็ได้อ่ะสนับสนุนพวกเขาหน่อย นี่เว้ยคือสิ่งที่ปื้มต้องการใน community ไทยก็คือการกล้าแสดงออก ลองทำอะไรใหม่ ๆ ที่ตัวเองไม่เคยลองดู เป็นการฝึกการพัฒนาฝีมือของแต่ละคนเนี่ยปื้มเห็นได้มากนี่จะร้องไห้แต่เราจะพยายามไม่ร้องไห้ปื้มจะจัดทุกปีเลยเว้ยกิจกรรมเนี่ยดังนั้นใครอยากจะมาร่วมก็มาร่วมได้นะคะ ของปีนี้ปี 2020 ยังไม่มาเพราะว่าเราจะรอเดือนตุลานะคะ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะคะ ใครที่ชื่นชอบคนไหนก็คอมเมนต์ได้เลย เพราะปื้มเชื่อว่าคนที่จะมาอ่านคอมเมนต์หรือว่า artist คนที่คุณชื่นชอบเนี่ย เมื่อเขาได้อ่านคอมเมนต์คุณเขา จะถือว่ามันเป็นการ support มันเป็นการ healing จิตใจสำหรับปลื้มสู่คนที่มาร่วมกิจกรรมวาดภาพนะคะ ขอบคุณมากค่ะงั้นก็ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ดูจนจบ แล้วก็ขอให้มาร่วมงานกันอีกนะคะ ในปี 2020 นี้ เป็นผู้ชมที่น่ารักมาก <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย